สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววารุณี สีวังราช รหัสนักศึกษา 621506120 นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทย วันนี้จะมาอ่านกาพย์ฉบัง 16 บทพากย์เอราวัณค่ะ อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ ทรงคชเอราวัณ ช้างนิมิตฤทธิแรงแข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ สีสังสะอาดโอฬา 33 เศียรโสภา เศียรหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรชรัสรูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สระหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมาร ดอกหนึ่งแบ่งบาน มีกลีบได้เจ็ดกลีบผกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา แน่งน้อยลำเภานงพาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาร ล้วนรูปนิรมิตมายา จับระบำรำร่ายสายหาง ชำเรืองหางตา ทำทีดังเทพอัปสร มีวิมานแก้วงามบวร ทุกเกศกุญชร ดังเวไชยันต์อมรินทร์ ขอบคุณค่ะ